แล้วอแมนด้าจะประกวดแล้ว แล้วจะไปเอามงสาม
All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. Bitch, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. Bitch, I don't need introduction. Follow my simple instruction. You see me, I do what I gotta do. Oh yeah. On the guest list, no need to queue. Oh yeah. Me and my crew, we got the juice. Oh yeah. So come here, let me mentor you. Well, some say I'm bossy cause I am the boss. Buy anything, I don't care what it costs.
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปดูประกวด Miss Universe ตื่นเต้นมาก ๆ นะคะ ปีนี้สายสบายไทยแลนด์ Strong นี่เป็นการมาดูประกวด Miss Universe ของนัทนะคะ ที่แบบชิดเกาะขอบเวทีในระดับประเทศเนี่ย เป็นครั้งที่ สาม แล้วนะคะ ครั้งแรกเนี่ยนะเคยไปดูตอนประกวดที่ฟิลิปปินส์อีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็คือดูการประกวดที่ไทยเป็นเจ้าภาพค่ะ และครั้งนี้นะเดินทางมาไกลมากกับการประกวด Miss Universe ปี สองพันยี่สิบ แต่ไม่ว่าเราจะเหนื่อยขนาดไหนเพื่อตัวแทนประเทศไทยเราอีกหนึ่งเสียงของนั้นเนี่ย ที่จะเข้าไปแบบอแมนด้าอแมนด้าเพื่อคนดูเพื่อยอดวิวเพื่อความปัง คลิปนี้นะคะ ถ้านัทดูแบบอ่องอ่องเออเออหรือโซมๆเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนะเพิ่งฉีดวัคซีนมาตอนนี้ก็ยังมีเอฟเฟกต์จากวัคซีนก็คือว่ายังเป็นไข้อยู่ลุมๆ แต่เราก็ต้องฮึบเราก็ต้องสู้อะนึกออกปะเพราะกระเทยละตินมันก็มารอเชียร์กระเทยฟิลิปปินส์มันก็มารอเชียร์กระเทยไทยแลนด์อย่างเรามันจะไปยอมได้ยังไง คนอื่นมาต่างประเทศเนี่ยไม่รู้ว่าเตรียมของกันเยอะแค่ไหนนะ แต่ว่านี่คือของที่นัทเตรียมมาแต่งหน้า และนี่คือเครื่องสำอางที่เตรียมมาสะบัดแปรง คือจริงๆนะออกงานวันเดียวแต่ว่าเอาขนตามาเผื่อได้เดือนหนึ่งคือเดี๋ยวเอามาเลือกอีกทีตาม feel แล้วพวกแป้งลิปแล้วก็นี่มาร์กหน้าอัจฉริยะนี่ขาดไม่ได้ เพราะเป็นเคล็ดลับเตรียมผิวของนัทนะคะ เวลาออกงานสำคัญสำคัญเนี่ยนะจะใช้เป็นทาดา foreo ufo นะคะ ที่เป็น Smart Mask หรือว่ามาร์กหน้าอัจฉริยะนะคะเอาจริงๆ หลายคนก็จะรู้ว่าเวลานะออกงานสำคัญสำคัญน่ะนะก็จะใช้เป็นมาร์กหน้ารุ่นนี้ เพราะว่าเขาเป็นมาร์กหน้าอัจฉริยะ ตั้งแต่แบบตัวนวัตกรรมของ foreo อยู่แล้ว สอง เลยคือมาร์กหน้านี้ใช้เวลา สอง นาที แต่จะมีผลลัพธ์เท่ากับการมาร์กหน้าครึ่งชั่วโมง อัจฉริยะมากจะใช้มาอ้วนเฉยๆไม่ได้นะ จะต้องเชื่อมกับแอป foreo นะคะ เพราะว่าเขาจะรู้เลยว่า เอ๊ะ เราจะใช้เป็นแผ่นมาร์ครุ่นไหน โดยแผ่นมาร์คนะคะ จะเป็น Collection Farm to Face เป็นแผ่นมาร์คหน้าแบบออร์แกนิก Farm to Face จะมีหลายสูตรมาก แต่นัทรักสูตรนี้มาก Bulgarian rose เพราะจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นแบบสุด ปรับผิวหมองคล้ำให้สว่างกระจ่างใส เริ่มแล้ว มันจะขึ้นเป็นไฟสีแดงก่อนนะคะ เครื่องมันจะค่อยๆอุ่นขึ้นนะคะ คือมาร์คหน้าตัวนี้ใน สอง นาทีอ่ะ เขาจะแบบทำงานล้ำมาก เพื่อให้ตัวบำรุงที่อยู่ในแผ่นมาสก์นะคะ ซึมเข้าสู่ผิวหน้า แล้วพอปล่อยคลื่นความร้อนมาเสร็จ จะปล่อยคลื่นที่สั่นแล้วก็แสงสีเขียวนะถึงบอกว่า foreo ufo เป็น Smart Mask หรือว่ามาร์กหน้าอัจฉริยะจริงๆ เป็นการลงทุนที่คุ้มนะ ผิวได้รู้สึกผ่อนคลาย
On the guest list, No need to queue. Oh yeah. Me and my crew, we got the juice.
เสร็จแล้วก็ง่ายๆเลยนะคะ แล้วเราก็แค่แกะตัววงแหวนที่เป็นตัวล็อกมาร์กนี้ออก นี่แล้วแผ่นมาร์กนี้ก็ใช้เสร็จแล้วทิ้งได้เลย เครื่องนะคะสามารถล้างน้ำเปล่าทำความสะอาดได้เลยโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าไฟอะไรจะเข้าเพราะบอกว่าเขาเป็นมาร์กหน้าอัจฉริยะนึกออกปะราคาสูงแต่ว่าคุ้มแน่นอน ชาร์จสองชั่วโมงใช้ได้ชาติหนึ่งอะตั้งแต่ซื้อมาชาร์จไปครั้งเดียวเนี่ยยังไม่เคยแบตหมดเลย
Wind to the left. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. Bitch, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. Bitch, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Report to the dance floor when I say, oh yeah.
Step two.
Tell mom you'll be out too late. Oh yeah.
Step three.
Pull up your bumper, cock up your waist. Oh yeah.
Step four.
Grab somebody now face to face and say, ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. Bitch, I don't need introduction. Follow.
ขนตามันเวอร์ไปปะแผนของเราคือทำให้กระเทยละตินงง ชี cosmetic
Instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high.
เวลานะแต่งหน้าเต็มๆอย่างเงี้ย คนจะชอบบอกว่า โอ๊ยพี่นัทแต่งหน้าเหมือนกระเทยเลย แต่งหน้าเป็นกระเทยเลย จริงๆนะพูดบ่อยมากว่านะภูมิใจในการเป็นกระเทยมาก ฉันภูมิใจ ภูมิใจเป็นกระเทย ประโยคนี้มันนะเหมือนจะพูดเล่นนะ แต่ในความพูดเล่นคือนะพูดจริงๆ ตัวเองตอนเด็กๆอ่ะที่นัทไม่กล้ายอมรับในความเป็นกระเทยแบบเวลาคนมาเรียกนะอีตุ๊ดอีกระเทยอะไรเงี้ยนะรู้สึกเครียดกดดันรู้สึกทำไมเขาต้องมาล้อ แต่พอเราโตมาจริงๆแล้วเรายอมรับในสิ่งที่เราเป็นได้จริงๆอ่ะมันจะทำให้เราอ่ะค้นพบเส้นทางของตัวเอง คือตัวนัทเองจะเป็นคนที่ออกตัวฉันเป็นกระเทยแล้วทุกวันนี้งานที่นัททำแล้วประสบความสำเร็จได้เพราะนัทอะเชื่อมั่นในความเป็นกระเทยของตัวเอง คือถ้าแบบว่านัทมาสายแบบแอปนี่หรืออะไรเงี้ยนัทอาจจะแบบไม่ปังเปี้ยงป้างขนาดนี้เนาะปะแต่ด้วยความที่นัทแบบกระเทย I'm แอล จี บี ที คิว เอ พลัส เนอะปะก็เลยสามารถแสดงออกได้เต็มที่ อยากจะบอกน้องๆ หรือเพื่อนๆที่ดูอยู่นะคะว่าจงภูมิใจในสิ่งที่เป็นตัวเราเอง ไม่ว่าเราจะเป็นอะไรก็ตาม คุณเป็น แอล จี บี ที คิว คุณจงภูมิใจในความเป็นเพศสร้างสรรค์ของคุณ มีสีผิวแบบไหน คุณจงภูมิใจในความเป็นแบบตัวเองในแบบนั้น แล้วทุกอย่างมันจะออกมา perfect มากกว่าเดิม เราจะเจอเส้นทางที่ทำให้เราอะ happy กับตัวเองได้มากกว่าเดิม
Diana Ross, all my ladies, cause I am the boss. Buy I don't care what it costs. Stack like casino, I'm Money Casino. If you're the
ลองสังเกตดีๆนะ ตามแบบเทศกาลหรือกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆอ่ะ ถ้ามี แอล จี บี ที คิว พลัส นะ มันจะรสมันจะสนุก มันจะแบบอลังการงานสร้างนึกออกปะโรงเรียนไหนมีกระเทยนะ งานกีฬาสีจะเวอร์วังเป็นพิเศษ อย่างวงการบันเทิงเนี้ย ก็ run ด้วยด้วยกระเทยนะก็ต้องยอมรับส่วนใหญ่นึกออกปะรวมถึงเทศกาลดูนางงามนะคะเอาจริงๆมันจะมีแฮชแท็กกระเทยบ้านนางงาม การประกวดนางงามเป็นการประกวดหาตัวแทนผู้หญิงก็จริงนะ แต่ว่าคนที่ run วงการนี้หรือคนที่เป็นแรง support ตัวหลักๆเลยนะ ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะ แต่ทุกประเทศทั่วโลกก็คือ แอล จี บี ที คิว พลัส เดี๋ยววันนี้นะจะพาไปดูบรรยากาศหน้างานว่ามีชาว แอล จี บี ที คิว เนี่ยไปรวมตัวกันแล้วอินกับการแบบเชียร์นางงามขนาดไหน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสีสันที่ทำให้แบบการประกวดนางงามมันสนุกมากยิ่งขึ้น
Right, drop it down low and take it back high. Bitch, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Cause I am the boss. Buy anything, I don't care what it costs. Stack like casino, I'm Money Casino. If you're the supreme, I'm Diana Ross. All my ladies, bossy, cause I am the boss. Buy anything, I don't care what it costs. Stack like
โอเค ตอนนี้ก็ขึ้นหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ แบบฟาดมาฉ่ำ เหลือแค่ผมเนาะ ทาดา new look มาก คือนะต้องการความแบบเป็น modern หน่อยสำหรับลุคที่นะจะเสิร์ฟให้ทุกคนดูในวันนี้เนาะ ตอนแรกนะก็กะว่าจะทำผมตั้งหม้อหวานๆ แต่ว่ามันก็จะมีความแบบนางงามเกินไป เราอยากได้ลุคที่มันเป็นแบบเซเลบไปร่วมงานนะคะ คือตานะก็มีความแบบฉ่ำอยู่แล้วแหละ แต่ว่าพอมาผมเนี่ย ก็เลยให้มัน contrast ด้วยความแบบเป็นบ๊อบแบบปลายสับ laser cut มันก็จะดูแบบตึงนิดนึงอะล่ะ ไปใส่ชุดกันดีกว่า ทาดา และนี่ก็คือชุดที่นัทจะใส่ไปร่วมงาน Miss Universe วันนี้นะคะ ที่นัทเลือกจะใช้เป็นแบบชุดผ้าไหมอะเพราะว่าเวลานัทมาต่างประเทศหรืออย่างเงี้ยนะรู้สึกว่าถ้ามีฝรั่งชาวต่างชาติสักคนเขาแบบ เฮ้ยนี่ผ้าอะไรทำไมสวยจัง แล้วเราได้พูดว่าแบบ this is Thai silk it's Thai culture แค่เนี้ยก็คือความภูมิใจของตัวนัทและ วันนี้นัทจะต้องเฉิดฉายในงานแบบฉ่ำๆ เพราะว่าหน้าผมชุดพร้อมขนาดนี้ จริตนัทก็พร้อมด้วยเพราะนัทอะไปเรียนเดินแบบกับพี่ลูกเกดมา
Wind to the left.
แน่นอนนะคะ เดินเข้างานเดินไปที่ไหนนะคะ ก็ต้องฟัง เพราะว่าน้องๆมาเรียนกับ Muse by Metini ค่ะ ทีมที่สอนน้องอแมนด้าแซ่บไหมล่ะ
ตื่นเต้นมาก เราจะได้เรียนเดินแบบกับแม่ลูกเกดนะคะ แต่จริงๆนะมันเป็นคนที่เดินเก่งอยู่แล้วระดับหนึ่ง <laughs> เพราะเราก็เป็นนางงามเก่ามาก่อนเนาะ แต่ว่าวันนี้คิดว่าแม่ คิดว่าน่าจะต้องได้เคล็ดลับอะไรแบบเพิ่มขึ้นอีก level up ขึ้นอีกค่ะ
ปกติอะค่ะมิวกี้ก็คือเป็นคนเดินแบบไม่เป็นอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนเดินแบบเก้ๆกังๆอะค่ะ แต่แน่นอนค่ะว่ามิวกี้จะโชว์ศักยภาพตัวเองให้เต็มที่และดีที่สุด มิวกี้พร้อมฝึกและปรับปรุงตัวนะคะ ขอให้ทุกคนให้โอกาสมิวกี้เถอะค่ะ
ประมาณนี้ใช่ไหมคะ หนูรู้แล้ว ตกใจ สวัสดีค่ะ นี่วันก่อนไปสะบัดแปรงคุยเรื่องอแมนด้า วันนี้ก็ยังมา train นัทในการแบบ posture การเดิน
ตัวแทนไทยของเราก็จะเป็นปังที่จักรวาลอีกคนหนึ่งแล้ว
นี่แต่ว่าใครอยากมาเรียนนะ ได้เจอทั้งพี่เกดทั้งพี่ๆที่แบบ professional แล้วยังได้เจอพรฟ้าด้วย ตอนนี้หนูเมื่อยอ่ะพี่เกดเมื่อยมาก
อ่ะ แปลว่าอะไรแปลว่า
แปลว่าถูกค่ะ
ถูกเพราะว่าอะไรเพราะว่าภาพที่เจ็บปวดมากที่สุดเป็นภาพที่สวยที่สุด
เลิศ One and two และตอนนี้เราก็จะลองใส่ชุดราตรีซ้อมเดินนะคะ เสมือนว่าเราอยู่หน้างาน
Wind to the left.
วันนี้ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ พร้อมแล้วสำหรับการไปเดินที่หน้างาน งั้นเราไปดูเลยว่าที่หน้างานนั้นจะเดินได้จริงไหม
All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. Bitch, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. Bitch, I don't need introduction. Follow my simple instruction. All my ladies, all my ladies, all my
ตอนนี้นะคะเราก็เริ่มเดินเข้างานแล้วนะคะผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศข้างในงานกันว่าแบบจะเป็นยังไง ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ตอนนี้เรากำลังจะเจอขบวนไทยแลนด์แล้วนะคะ เราเจอธงไทยแลนด์แล้ว ตอนนี้เราก็เจอกองเชียร์ไทยแลนด์แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ จะบอกว่าหน้างานคือดีมากคือคนไทยเยอะมาก และไม่ผิดหวังกับกระเทยไทยอยู่แล้ว เพราะแต่งตัวแบบว่า
นี่มาเพื่อเจอ Nisamanee เลยนะเนี่ย
โอ้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บอกแล้วว่ากระเทยไทยอ่ะมันเต็มที่
โดน
แต่งหน้าตั้งแต่กี่โมงคะ
ประมาณตีสาม
เลิศ
ยังไม่ได้นอนเลย
Ladies, wind to the left.
จะบอกว่า หน้างานคือโหดมาก คือแบบแต่ละประเทศเกทับกันไม่ไหว มันคือการแบบข่มกันสดๆแต่รส จริงๆบรรยากาศหน้างานเป็นไงแม่
มันมากนะลูกสาว
มันไม่เหมือนที่ดูในทีวีเลยอ่ะ
ไม่โดนคนละแบบ
แล้วทุกคนแบบตะโกนชื่อประเทศเกทับกันไม่ไหว
ที่สุดเราก็ไม่ยอม
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์
Stack like casino, I'm Money Moschino. If you're the independent, I'm Diana Ross. All my ladies, because I am
ทุกคนดูคือคนมารอดูเยอะมาก
independent. All my ladies.
ความทุลักทุเลก่อนเข้าคือว่าเขาตรวจกระเป๋า แล้วเขางงว่าเอาอะไรมาเยอะแยะ ก็คือเอาธงกับสายสะพายไทยแลนด์มานะคะเจอคนไทยแล้ว สวัสดีค่ะ ถามหน่อยว่าการเชียร์นางงามมันสนุกยังไง
บอกไม่ถูกมันอยู่มันอยู่ข้างใน
เออ แล้วทำไมกระเทยบ้านนางงาม
นอกจากยำแล้วก็คือนางงาม
เออ Beautiful Oh my god เมื่อกี้คือนางงามจักรวาลนะคะ
ชุดปักเองสองสองอาทิตย์ตาแตก
เพื่องานนี้
งานนี้
ลดอหมุนตัวค่ะ full turn ไปไปไปกระเทยไทยอย่าไปกลัว สับสับเลิศและตอนนี้เราก็กำลังเดินทางเข้าฮอลล์แล้ว
ใช่ฮะ
ซึ่งตั๋วของเราอยู่ชั้นสามนะคะ เป็นตั๋วที่อยู่บนสุด แต่เราดันซื้อในราคาแพงสุด เพราะว่าตั๋วที่เราซื้อมาคือสี่ใบในราคาแสนสี่ วันนี้ต้องกรีดให้คุ้มค่าตั๋ว ฮัลโหลเวียดนาม สวัสดีค่ะ How can I say hello in Vietnam?
Uh, Xin chào Việt Nam.
Xin chào Xin chào Vietnam.
We're live on the Miss Universe.
Oh yeah. Grab somebody now face to face.
และเราอยู่หน้างานแล้วนะคะ ปังปังโอ้แล้วตั๋วที่เราได้คือไกลอแมนด้ามากเลยอ่ะ แต่จะขอส่งแรงใจไปให้ถึงนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีมากตรงที่ที่นัทนั่งคือคนไทยเยอะด้วย เดี๋ยวเราจะกรี๊ดไปพร้อมกันนะคะ เขาบอกว่ามีคำว่ากระเทยบ้านนางงามทำไมเราถึงบ้านนางงามฮะ
เพราะว่าเราขึ้นไปเดินเองไม่ได้นะ แรงมาก
<laughs> เราก็รู้สึกว่าเราไปเชียร์เขาเหมือนเขาเดินแทนเรา
มันก็เหมือนใช่เขาเดินแทนเรา แต่ว่าขอบคุณ Miss Universe นะกระเทยเดินเองได้แล้วทุกวันนี้ใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าเดินได้สมัยนั้นนิสาปังๆก็จะเดินเองใช่ไหม
<laughs> ก็ก็จะพยายามผลักตัวเองเข้าไปนะคะ งั้นไปเดี๋ยวเรารอกรี๊ดพร้อมกันนะคะ
ได้ครับ
และที่นั่งของเราคือตรงนี้นะคะ เตรียม prop แล้วแนนอะไรเอ่ย
ได้เลย
ไหนดูซิ
สายสะพาย
เอ
ไทยแลนด์ไปเลยตัวเก็บตัว
อ คนทักเยอะมาก
คนเก็บ
บอกว่าชุดเหมือนอแมนดา
ฉันคืออแมนดา
นี่ไง
ฉันคืออแมนดา
ชุดเราสามคนก็ขอบคุณคณาพจน์นะคะ
ต้องที่สุดแห่งเมืองไทยแล้วเดี๋ยวก่อนนะนัทขอความน่าภาคภูมิใจคืออะไรรู้ป่ะ
แบรนด์คณาพจน์นะฮะ
เราเดินไปไหนก็ตามทุกชาติบอกว่าชุดเราสวยมาก
ชมว่าผ้าสวยมาก
ผ้าสวยมาก
แล้วก็อยู่น้องปีใหม่นะคะ อีกหนึ่งสาวทรานที่แบบบินมาเรียนต่อที่นี่ แล้ววันนี้ก็มาเชียร์แมนด้าถึงขอบเวทีแบบนี้ เขาบอกกระเทยบ้านนางงามเพราะอะไร
เพราะว่า ทำให้เราสวยขึ้นเปล่า แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าการ empower ของ women เนี่ยมันทำให้เอ่อสาวงามอย่างเราเนี่ยได้แบบ inspire ตัวเองด้วย
เออ อย่างหนูเนี่ยมาเป็นกระเทยไทยที่มาเรียนที่อเมริกายากไหม
ยากนะคะ ก็คือการมายาก แต่การใช้ชีวิตอยู่ที่เนี่ยไม่ยากเลย
อืม
ง่ายมาก แล้วก็เขาแบบเปิดโอกาสให้กับเรา ทุกครั้งที่เราไปแบบลงทะเบียนเรียน หรือว่าเราไปแบบ sign เอกสารทางราชการอะไรอย่างเงี้ย เขาจะให้เราเลือกเลยว่าคุณน่ะ prefer ให้เขาอะเรียกเราว่า Miss หรือว่าเรียกเราว่าอะไร
อ๋อ
ถ้าเรา sign ว่าแบบเรียก Miss ก็คือเขาจะเรียกเราว่า Miss ตลอดไป
อุ้ยน่ารักมาก ดีเนาะ
ดีงามมาก
เออเลิศเลิศเลิศ และนะก็อยู่กับรุ่นพี่นั่นหนึ่งคนนะคะ พี่คิมสวัสดีค่ะ ลุควันนี้มันยังไง
แค่วันนี้วันเดียววันพิเศษค่ะมาเพื่ออะไรมาเพื่อรับมง
เออ เป็นไงคะมัมมิวกี้กับการมาดูประกวดนางงาม
ชอบมากเอาจริงๆต้องขอบคุณน้องนัทเพราะว่าทริปเนี้ยเกิดขึ้นเพราะว่าน้องนัทชวน
ค่ะ
ว่าแบบแม่ไปอเมริกาไหมไปไหมดูนางงาม
<laughs>
เออเออเออไปก็ไปเนาะเราปรับปรับกันมาก
ใช่ บรรยากาศในงานแม่เห็นไหมว่ามีแต่ชาว แอล จี บี ที คิว
จริงเยอะมาก
แม่ว่าไง
ฉันคิดว่าฉันก็เป็น แอล จี บี ที คิว เหมือนกันหล่อนว่าไง
จาก inner เนาะ
หล่อนว่าไงหล่อนว่าฉันเหมือนไหม
แม่แม่เป็นกระเทย ทุกคนบอกว่ามิวกี้เท่ากับกระเทย
ถูกต้องฉันเป็นกระเทยอยู่แล้ว
เอางี้ คือหนูอะกำลังพยายามบอกว่าชาว แอล จี บี ที คิว อ่ะเป็นสีสันของทุกเทศกาลหรือทุกกิจกรรมแม่ว่าจริงไหม
จริงจริงฉันรักฉัน love ฉันอยากเป็นกระเทยมาตลอด
<laughs>
แล้ววันนี้ฉันก็มีเพื่อนเป็นกระเทย
เลิศ
โอ้สีสันทุกงานอยู่แล้วฮะ ถ้าไม่มีเนี่ย ผมบอกเลยว่าโลกขาดสีสันครับผม
คิดยังไงที่เรามีเมียเป็น inner กระเทยครับ
เอาเขาไม่ใช่กระเทยฮะ
อ่ะ
โป๊ะ
แล้วเดี๋ยวอีกสักแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวงานประกวดกำลังจะเริ่มแล้วนะคะ ผมเดี๋ยวเราจะพยายามเก็บบรรยากาศมาแต่บอกเลยว่า มันตื่นเต้นอ่ะเอาจริงๆคือ มันเป็นได้ไม่ออกมาแต่เวลาคนไทยกรี๊ดไทยแลนด์ไทยแลนด์ก็คือมันแบบใจชื้นมากแก มาแล้วครบแล้วนะคะ สาวงามนะคะ อลังมาก นี้ประกาศเข้ารอบเลยนะคะ หลังเดินโชว์ตัวเสร็จ อีดอกคนลุก โอ๊ยไปรู้อีดอกกูก็รอสิอแมนด้าเนี่ยไทยแลนด์เนี่ยพูด โอ๊ย
To move on to the trophy round is Thailand.
มาแล้ว คือเขาเชียร์จนจนเสียงหายแล้วอะ Fighting Fighting ใช่เหมือนเหมือนคนที่เขาเชียร์จะไม่เข้าค่ะ เขาก็พยายามส่งกำลังใจไป คือบรรยากาศตรงนี้จริงๆนะ ตอนนี้จะร้องไห้ตามอ่ะ ใช่ คือจะร้องไห้ตาม คือแบบรู้เลยว่าเขาแบบ เนี่ย เขาเชียร์จนสุดใจแล้วอ่ะ จริงๆอ่ะ
ฉันน่าเสีย
ใช่
ขนลุก
โอ๊ย มันเนี่ยแล้วพอ มันแบบ คือเราเข้าใจเลยโอ๊ยแล้วเขาสุดไปเรา คือรู้เลยว่าถ้าเป็นเราเราก็อย่าง น้องมาม
เวียดนาม ฟิลิปปินส์ไทย พม่าเข้าหมดเลยนะ
เอเชียเข้าเยอะมาก คือแบบ ถ้าเป็นประเทศเราก็เราก็ต้องสุดอะ แต่การประกวดมันก็แบบ ต้องมีแพ้มีชนะนะคะ แต่เราก็ต้องสู้ต่อไปมาตรงเนี้ยเราจะไม่เห็นแบบนี้ เพราะว่าเวลาเราดูที่บ้านอะใครตุ๊บก็จบ แต่เราไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังคนที่แบบ มันเป็นยังไงนะแม่เนาะ
เออฉันช็อกเลยอ่ะ
ช็อก เสียงมันแบบ
เขาลงไปนั่งเลยอ่ะ
อแมนดา Awesome Thailand สวยมาก ไม่ตายละเตนไม่ตายละเตน มีจริงเลิศ เลิศ ไป ไปเลิศ ตายหมด เบื้องหลังที่ถ่ายทอดสดจะไม่ได้เห็นนะคะ คือระหว่างที่รอ on air เนี่ย ในฮอลล์ก็คือมีการตะโกนกันตลอดเวลา ก็คือแบบกองเชียร์ก็คือไม่หยุด แบบทั้งๆที่มันแบบมันไม่ได้ถ่ายทอดสดหรืออะไรอะแต่ทุกคนก็คือแบบ นี่ ไป เห็นไหมล่ะ ก็ทำให้นางงามแบบใจชื้นเนาะป้าเพราะเนี่ย เราสังเกตเห็นว่านางงามหลาย ๆ คนก็จะแบบ มีโบกมือ มีคุยกับ เอฟ ซี ที่แบบเชียร์อยู่อะไรแบบเนี้ย ไทยแลนด์ ชุดราตรีสวยมาก ไล่สีสวยมากอ่ะโพสไปอแมนด้าเลิศ เลิศ อีดอกแต่มันยังเหลือเปรู มันยังเหลืออีเปอร์โตริโกอีกอะ ซอนยา
ที่สุดท้าย ของเราไหม
Is
โอ๊ย โอ๊ย
โอเคบูด บูด หลังจากที่น้องอแมนด้าตุบนะคะ มีอีกหนึ่งคนตุบแล้ว แก
เฮ้ยหลับจริง
คือใจไปแล้วเหรอ
ไทยแลนด์จบละ เราก็จบด้วย
ด้า ยังไงเป็นกำลังใจให้นะคะ หนูคือเต็มที่ที่สุดแล้ว หนูปังมาก ยังไงหนูสวยที่สุดในสายตาพี่แล้วค่ะด้า และน้ำใจนักกีฬามาก ด้าไม่มีออกอาการเลย ด้าคือยิ้มสู้มาก ยังคงชาย ที่หนึ่งในใจคนไทยค่ะด้า ด้าเดินยิ้มเหยียดขาตรงไม่มี drop จนวินาทีสุดท้ายที่เข้าฮอไป แต่ขอเมาส์นะคะ คือการจัดงานปีนี้ค่อนข้างแย่ คือจอเนี้ยมันจะต้องเป็นจอที่ขึ้น
ตลอด
แต่ว่าชอบติดติดดับดับ และอีดอกเราจ่ายค่าตั๋วกันอะ แพงมาก
แพงมากแล้วอยู่สูงมาก
ไม่คืออย่างงี้ คือถ้าเป็นสนามบอลหรือสนามกีฬาสนามบาส เอ็น บี เอ เนี่ยโดนโห่ลั่นฮอแล้วนะจอดับ
แล้วตอนเนี้ยใจเรานอยด้วยอีดอกเดี๋ยวเดี๋ยววีนนะ
ไม่แล้วอะไรรู้ป้าแล้วแบบขึ้นมาโชว์เต้นอะไรซาลซ่าอะไรบ้าบอ
เออ น่ะไม่ได้ บูดมาก จอดับ ปีนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ให้นางงามปกติเขาจะจับมือกัน แต่ปีนี้ต้องเว้นระยะห่าง ก็เลยต้องยืนแบบนี้
¡Viva México!
อีดอก แม็กซีว่ะ แม็กซี โอ๊ย
ได้อ่ะ
เม็กซิโก ภาพที่ถ้าดูจากทางบ้านก็จะไม่เจอนะคะ กองเชียร์เม็กซิโก คือเขากรี๊ดเขาตะโกนมาตั้งแต่ต้นแล้วตอนนี้เขาชนะแล้วเขาทำได้แล้วอ่ะ เขาทำได้แล้วจริงๆ เห็นไหมชาว แอล จี บี ที คิว อ่ะ เต็มที่กับสีสันจริงๆนะ สุดใจอ่ะ เม็กซิโก วู้ นั้นตอนนี้จบงานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขอตัว move กลับไปโรงแรมก่อนนะคะ เพราะที่นี่ก็เกือบเกือบจะเที่ยงคืนแล้ว ตอนนี้ช็อกอยู่อ่ะ พูดตรงๆนะ เพราะว่าคาดหวังมากว่าแบบอแมนด้าจะต้องได้ อย่างน้อยหนึ่งในสาม
Oh, hello. Thailand should have been top five. Hands down.
Oh, crazy thing it happened.
Best in best in swimsuit, best in makeup though.
But thank you so much for support Thailand.
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะป้าจี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สร้างสีสันในการเชียร์นางงามมาก ๆถามหน่อยเหนื่อยไหม
ค่ะ ถามว่ามันไม่เหนื่อยนะ แต่พอผลการตัดสินวันนี้ทำให้เหนื่อย
อืม
เหนื่อยเลยอ่ะทำไมอ่ะ ก็บอกแล้วว่าพอลล่า no แกงไทยแลนด์แต่แบบแกงแล้วอ่ะ
แกงแล้วใช่ไหม
พรุ่งนี้เจอกันพอลล่าเดี๋ยวเจอฉันจะมีไหมเดี๋ยวให้พอลล่าเจอกัน
เออ ตั้งสติได้แล้วนะคะ หลังจากช็อกอยู่ ตอนนี้นะก็กลับมาห้องละ เป็นเวลาเกือบตีสองของที่นี่ พูดไม่ออกอ่ะ ก็ ก็ยังงงๆ เพราะนัทรู้สึกว่าไม่มีจุดไหนที่อแมนด้าพลาด ไม่ว่าจะเป็นชุด หน้า ผม ความ charisma ความ shine ความ alert ทุกอย่างมันไม่มีอะไรผิดเลยจนนัทก็ไม่เข้าใจว่าทำไมอแมนด้าไม่ได้เข้าหนึ่งในห้า ใครรู้ก็พิมพ์บอกหน่อยนะคะ เพราะว่าจากคนที่ดูหน้างานตอนนี้ก็ยังไม่เข้าใจ ถ้าอแมนด้าหลุดไปแล้วนัทก็คิดว่าคนที่ควรจะได้อะใจนัทเชียร์เปรู แต่หวยก็ไปออกที่เม็กซิโกเนาะ แต่เราก็เชื่อว่ากรรมการก็คงจะมีมุมมองของกรรมการแหละ เพราะว่ากรรมการแต่ละคนก็ ก็เป็นบุคคลผู้มีชื่อเสียงหรืออะไรเงี้ย แล้วก็รวมถึงการประกวดอ่ะ มันมี มันมีแพ้ มันมีชนะ สุดท้ายนะคะ ส่วนตัวนั้นนะรู้สึกว่าเราไม่ชอบผลการตัดสินได้ แต่เราไม่ควรไป เออวิพากษ์วิจารณ์นางงามคนอื่นในเชิงลบ เช่น จะมีการแบบทำภาพมีมละ เอามาขึ้นคู่กับพี่สุนารีว่าโหนกใหญ่มาก กรามใหญ่มาก แบบเนี้ยแถวบ้านฉันอีสานมีเยอะมาก เอ๊ะ มันคือการ body shaming ที่ทับซ้อนมาก คือ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เรากำลังรณรงค์ไม่ให้เกิดขึ้น แต่ทำไมเราถึงทำนึกออกไหมเราอาจจะวิเคราะห์ได้ว่าเม็กซิโกไม่ควรได้เพราะว่าตอบคำถามไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าชุดไม่เห็นจะแบบส่งสวยเลย แต่เราไม่ควรไปวิเคราะห์เรื่องรูปหน้าของเขาว่าอย่างนี้เรียกสวยอย่างนี้เรียกไม่สวย เพราะว่าพอมันเป็นระดับ Miss Universe เนี่ย ทุกชาติพันธุ์มีความงามในแบบของตัวเอง อันนี้นายก็อยากจะฝากเอาไว้เนาะ การได้มาดูประกวดนางงามมันได้เจออีกหลาย ๆ มุมอีกหลาย ๆ มิติมากที่หน้ากล้องอาจจะไม่ได้เห็น ความดีใจเสียใจของแฟนคลับทุก ๆ ประเทศทั่วโลก บรรยากาศเบื้องหลังการทำงานของงานระดับโลกต่างๆ ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่รู้สึกว่าคุ้มมากที่ได้เดินทางมาถึงอเมริกาในครั้งนี้ ยังไงก็เดี๋ยววันนี้นะต้องขอตัวไปนอนก่อนเพราะว่ามึนแล้วก็ช็อกมากจริงๆ แล้วเดี๋ยวรอดูกันนะคะว่าเดี๋ยวนะจะทำคลิปอะไรต่อระหว่างที่อยู่อเมริกา หรือใครอยากให้นะทำคอนเทนต์อะไรคลิปอะไรก็คอมเมนต์เข้ามา วันนี้ลาไปแล้วนะคะ Good night everyone. ข่าวดีค่ะ ใครที่อยากได้สูจิบัตรของ Miss Universe ในปีนี้นะคะนัดซื้อติดกลับมา สอง เล่มเพื่อมาแจกนะคะ ทาง Facebook หนึ่ง รางวัล ทาง YouTube หนึ่งรางวัล เพียงแค่กดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้นะคะ พร้อมกับพิมพ์หรือส่งหลักฐานเข้ามาว่าหนูแชร์แล้ว หนูกดไลค์แล้วนะคะผม ก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มแจกกันนะคะ กับสูจิบัตรหลังจากลงคลิปไปแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หวังว่าคุณจะเป็นผู้โชคดีนะคะ คลิปนี้นะคะ นัทพยายามจะให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นถึงมุมมองของชาว แอล จี บี ที คิว เอ พลัส ที่เป็นสีสันเป็นผู้ขับเคลื่อนเทศกาลต่างๆ เพราะว่าเนื่องจากเดือนหน้านะคะ จะเป็นเดือน Pridemonth เทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองของ แอล จี บี ที คิว เอ พลัส ซึ่งนัทก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะคะ อยากจะบอกกับชาวเราทุกคนว่าจงภูมิใจในสิ่งที่เราเป็น และอยากจะบอกคนที่อยู่รอบข้างเรานะคะ ว่าอาจจะไม่ต้องรักไม่ต้องอวยไม่ต้องสนับสนุนเรามาก เพียงแค่ไม่กีดกันเข้าใจเราก็พอแล้วค่ะ ยังไงก็ขอฉลอง Pridemonth ล่วงหน้าเลยนะคะ มีความสุขกับทุกๆวันนะคะ บาย.